สวัสดีค่ะ พี่มินรัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ การปฏิบัติธรรมนะคะ จะสามารถลืมใครสักคนสักคนได้ไปจากชีวิตเราหรือไม่นะคะ คนที่ทำร้ายจิตใจเรา คนที่เขาจากเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจริงๆการปฏิบัติธรรม ถ้าปฏิบัติจนถึงการเห็นการเกิดดับนะคะ ด้วยด้วยวิปัสสนาญาณนะ ไม่ใช่ที่เรานั่งคิดๆเอาว่าอะไรสิ้นสุด อะไรจบลงแล้วก็คือการเกิดดับอย่างนั้นนะไม่ใช่นะคะ ถ้าเห็นได้ด้วยวิปัสสนาญาณเนี่ยมันจะเห็นแบบแวบเดียวเลย แวบเดียวแล้วเราจะเข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่า ทุกอย่างไม่จีรังในโลกนี้ ทุกอย่างไม่จีรัง นะคะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นการเห็นการเกิดดับที่แบบถี่ยิบเลยอะนะคะ พี่มินก็อธิบายเป็นภาษาที่เป็นคำพูดเนี่ยไม่ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในลักษณะตรงนั้นน่ะดันจะมันเราจะเข้าใจกันกับครูบาอาจารย์นะพูดพูดง่ายๆนะคะ ในเรื่องสภาวะธรรม แต่ทีนี้เนี่ย <coughs> นะคะ คือถ้าเกิดเราปฏิบัติได้ถึงจุดๆเนี้ยแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดใครได้ญาณเกิดดับบ่อยๆเนี่ย จะสังเกตตัวเองเลยว่า เฮ้ย ทำไมขี้ลืมง่ายจัง ขี้ลืมแม้แต่เรื่องที่เพิ่งโกรธ เพิ่งทะเลาะกับคนไปเมื่อวานนี้ โกรธแบบตื่นเช้าขึ้นมาลืมละ ส่าง สมองสว่างละ ไม่ ไม่ได้มีความโกรธหลงเหลืออยู่ ถึงจะนึกขึ้นได้ก็นึกได้แต่เรื่องราว แต่จิตใจไม่โกรธละ มันเขาเรียกว่ามันลืมความรู้สึก มันลืมสิ่งที่ เป็นแต่ก่อนเราเคยมีอุปทานเหนียวแน่นกับมันนะ เราเคยมีความยึดกับสิ่งสิ่งเนี้ยแน่นมากๆนะคะจำไม่ลืมเลย สามสี่ วันยังจำได้อยู่เสมอเลย แต่ว่าเวลาปฏิบัติแล้วมันจำเรื่องราวที่ทำให้โกรธได้ สั้นลงนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปฏิบัติปฏิบัติยิ่งขี้ลืมนะ แต่ลืมในสิ่งที่ทำให้ตัวเองทุกข์นะ แต่ว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเอง ถ้าจะจดจำตั้งใจจำจริงจะจำได้ดีกว่าคนอื่นอีกนะคะ เพราะสติดี นะคะ ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราปฏิบัติธรรมได้ถูกวิธีจริงๆเนี่ยนะคะ เห็นสภาพอารมณ์ความรู้สึกตามความเป็นจริง คิดถึงก็คิดถึงหนอ ปวดร้าวก็ปวดร้าวหนอนะคะ แล้วก็เห็นความไม่เที่ยงแปรปรวนของสภาพอารมณ์ต่างๆ พวกเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดเราปฏิบัติและเห็นจุดๆเนี้ยนะคะ ต่อไปสักวันหนึ่งนะคะ พี่มินให้ไม่เกินสามเดือนนะคะ ถ้าปฏิบัติแล้วเห็นอย่างนี้นะนะจะจะไม่จะจะลืมเขาได้นะคะ จะลืมหรือหรือถึงแม้ว่าลืมไม่ได้หรอก แต่ว่ามันจะไม่มีผลกระทบอะไรกับจิตใจเราแล้วอีกต่อไป ดังนั้นปฏิบัติธรรมค่ะ ปฏิบัติธรรมเจริญสติให้มากๆ เห็นการเกิดดับของรูปนาม เห็นความอนิจจังทุกขังอนัตตาของรูปนาม ของรูปนามของกายใจของความรู้สึกเราเนี่ยแหละนะคะ แล้วต่อไปนะคะ มันจะค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของเราเองนะคะ ในเรื่องของความเจ็บปวด จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อเพชรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะ แล้วก็ มาบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อกันเยอะๆนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ก็ร่วมบุญกับเสด็จพ่อได้นะคะ บูชาจะองค์เล็กองค์น้อยก็ได้ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ